สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ANIME Tangsan เรามาต่อกันจากตอนที่แล้ว เชิญ
1 นาทีมีเวลาไม่มาก ไม่นานสมาชิกของทั้งสองทีมก็เข้าสู่สนามประลอง พวกเขาหันหน้ามองกัน และบรรยากาศก็รุนแรงขึ้นในทันที หัวหน้าทีมของสำนักประกายก็ปรากฏตัวขึ้นในที่สุด นี่เป็นครั้งแรกที่เธอปรากฏตัวตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขัน เธอยังคงสวมชุดคลุมสีดำลึกลับ และปิดหน้าของเธอ อย่างไรก็ตาม รัศมีที่เย็นเยือกถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของเธอไปยังหวังตรงเอ๋อ เมื่อพิจารณาว่าเสี่ยวเล่อเป็นน้องชายของเธอ ความเป็นปรปักษ์นี้จึงกลายเป็นหิน หวังตงเอ๋อพูดกับฮั่วหวีเฮาว่าข้าไม่ได้ฆ่าพี่ชายของเธอ เขาดูดเลือดของข้าเพื่อเติมเต็มร่างกายแล้วก็ระเบิดออกมา หัวอยู่ห้าหัวหัวเราะคิกคัก เอาเองก็อยากรู้เช่นกันทำไมเลือดของหวังตงเอ๋อถึงมีพลังเช่นนี้ กล่าวอีกในหนึ่ง ถ้าเสี่ยวเล่อกล้าดูดเลือดของเธอ เขาควรจะสามารถทำลายมันลงได้ แล้วทำไมเขาถึงตายจากมัน พรหมยุทธ์ผู้ไม่แตกสลายยืนอยู่ตรงกลาง และกวักมือให้ทั้งสองทีมไปข้างหน้า เมื่อพวกเขาเข้าใกล้กัน สำนักถังสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันเยือกเย็นของหัวหน้าทีมสำนักประกายหยก เจิ้งจ้านกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า การแข่งขันกำลังเริ่มต้นขึ้น พวกเจ้าทั้งสองทีมมีคนจำนวนมากในทีมของพวกเจ้า และด้วยเหตุนี้ถ้าไม่สามารถดูแลพวกเจ้าทุกคนได้ ข้าขอเตือนเจ้าอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงการแข่งขันเท่านั้น เจ้ามีชีวิตอยู่เพียงครั้งเดียว ดังนั้นโปรดถนอมชีวิตของเจ้าเองรวมทั้งชีวิตของคู่ต่อสู้ด้วย ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น เขาก็หันไปมองหัวหน้าทีมของสำนักประกายหยกและกล่าวว่า น่าเสียดายที่น้องชายของเจ้าเสียชีวิต ในเวลาเดียวกันข้าอยากจะขอโทษเจ้าที่ไม่ได้ปกป้องเขา อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ถูกหวังตรงฆ่า ข้าคิดว่าเจ้ารู้ดีกว่าข้าว่าทำไมเขาถึงระเบิด หัวหน้าทีมสำนักประกายหยกไม่ตอบสนอง เธอยังคงจ้องมองหวังตงเอ๋อด้วยความตายต่อไป เจิ้งจ้านพูดต่อว่า ผู้เข้าร่วมจากทั้งสองฝ่ายบอกชื่อของเจ้า เริ่มจากสำนักประกายหยก สำนักประกายหยกชินเยลเย่วสำนักประกายหยกโยเฉิน สำนักประกายหยกเฉินจุน สำนักประกายหยกชิงชิง รองหัวหน้าทีมสำนักประกายหยกเสียปิง ใบหน้าของเสียปิงซี่ขณะที่เขาจ้องมองไปที่เสี่ยวเสี่ยว เขารู้ดีถึงรสชาติของการถูกโจมตีต่อเนื่อง ด้วยทักษะวิญญาณของเสี่ยวเสี่ยวสี่อย่าง หัวหน้าทีมสำนักประกายหยกเป็นคนสุดท้ายที่เปิดปากของเธอ ด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าเยือกเย็น และเป็นผู้หญิงของเธอ เธอกล่าวว่าสำนักประกายหยกคาอิน คาอินงั้นเหรือ ชื่อแปลกอะไรอย่างนี้ ในบรรดาสมาชิกอีกสองคนของสำนักประกายหยกที่ยังไม่ได้เข้าร่วม เฉินจุนยังเป็นเด็กหนุ่มสูง และชิงชิงเป็นผู้หญิงที่ดูธรรมดา และมีรูปร่างที่ดี สำนักถังโฮวีเฮาสำนักถังหวังตง สำนักถังสวีซานสือ สำนักถังเหอไช่โถ สำนักถังเจียงหนานหนาน สำนักถังเซียวเซียว สำนักกระถังนาน่า สมาชิกทั้ง7ของสำนักถังรายงานชื่อของพวกเขา ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองฝ่ายดูเหมือน จะสามารถจุดไฟในอากาศได้สำหรับสำนักถัง นี่เป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกเขาพบ ตั้งแต่พวกเขาเข้าร่วมการแข่งขัน ระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงสำหรับพวกเขานี่เป็นการทดสอบโดยเฉพาะสำหรับฮั่ววีเฮาในฐานะผู้นำของเขา เจิ้งจ้านพูดว่าทั้งสองทีมถอยออกไป ทั้งสองทีมค่อยๆ ถอยกลับ หวังตรงเอ๋อยังคงผลักรถเข็นของฮั่ววีเฮาต่อไป และด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครพูดกับใคร ขณะที่เธอเดินออกไปอย่างช้าๆ พวกเขาสัมผัสได้ชัดเจนว่าพลังจิตตรวจจับของฮั่ววี่เฮาได้รวมพวกเขาทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นตัวตนกพจน์เหมือนกับตาข่ายขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มทั้งเวที ในความคิดของสมาชิกของทุกคนจากสำนักถัง พวกเขาทั้งหมดมีมุมมองจากมุมสูงของเวที เมื่อพวกเขามาถึงมุมของสนามประลอง ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเข้าแถวกัน ทางด้านสำนักประกายหยกฉินเย่ผู้ต่อสู้กับเซียวเซียว ยืนอยู่แถวหน้า ทางซ้ายของฉินเย่คือเฉินจุน และทางขวาของเธอคือซิงซิง เบื้องหลังของเธอคือเสี่ยปิงที่ทรงพลัง คาอินก้าวก้าวไปข้างหลังเสี่ยปิง และยูเฉินยืนอยู่ข้างหลังคาอินเห็นได้ชัดว่าเขาพร้อมที่จะโจมตีด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ทางด้านของสำนักถัง สวีซานสือซึ่งผู้ซึ่งมีบทบาทในการป้องกันอยู่เสมอ ยืนอยู่ที่ด้านหน้า ด้านซ้ายของเขาคือเสี่ยวเสี่ยว และด้านขวาของเขาคือเจียงหนานหนาน ด้านหนานด้านหลังสวีซานสือคือเหอไช่โถ และด้านหลังเหอไช่โถคือหวังตรงเอ๋อ และฮั่ววีเฮานานา ยืนอยู่ด้านหลังตลอดทาง รูปแบบทั้งสองที่ทั้งสองฝ่ายนำมาใช้นั้นไม่ธรรมดา แต่มีการประสานงานกันอย่างดี เจิงจ้านพรหมยุทธ์ผู้รู้จักแตกสลายมองไปทั้งสองข้าง แม้แต่การฝึกฝนของเขา เขาก็รู้สึกกดดันในใจ ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครรู้ว่าผลการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เด็กเหล่านี้เพียงแต่แข็งแกร่งเป็นพิเศษเท่านั้น แต่ยังมีเล่ห์เหลี่ยมอีกด้วย เขาไม่สามารถจัดการทางเวทีได้ด้วยตัวเอง ท้ายที่สุด วิญญาณจารห้าวงแหวนและหงแหวน ได้รับพิจารณาว่าเป็นชนชั้นสูงแล้ว เขาดึงความคิดเหล่านี้ออกจากหัวและมองไปยังทั้งสองทีม เขายกมือซ้ายขึ้นและร้องว่าเริ่มได้เลย พร้อมกับที่เขาสับแขนลง ด้วยเหตุนี้ทั้งสองทีมจึงเริ่มเคลื่อนไหวในทันที ในขณะที่สำนักประกายหยกมีเพียง6คน พวกเขากำลังโจมตีอย่างไม่ต้องสงสัย ชินเย่เย่ซึ่งยืนอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมของเธอ ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง ขณะที่เธอปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ ดาบยาวของเธอก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และเกือบจะทันที ร่างกายของเธอก็เต็มไปด้วยชุดเกราะหนา เมื่อชิงชิงยกมือขึ้นก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น ทุกนิ้วของเธอมีวงแหวน วงแหวนทั้ง10วงสว่างไสวด้วยแสงแวววาวทำให้เธอดูเหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งของมหาเศรษฐี หลังจากนั้นคทาก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของเธอ มีวงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วง สีม่วง2วง และวงแหวนวิญญาณสีดำ1โผล่ออกมาจากมัน วงแหวนวิญญาณที่1 2 และ3สว่างขึ้นพร้อมกัน แม้ว่าการควบคุมทักษะวิญญาณของเธอจะไม่บริสุทธิ์เท่าของเซียวเซียว แต่เธอก็ถือว่าค่อนข้างเชี่ยวชาญ ลำแสงที่เชื่อมกัน3เส้นตกลงบนชินเยเว่ร่างกายของเธอเริ่มส่องแสงสีเขียว และรัศมีทั้งหมดของเธอเปลี่ยนไปในทันที ในอีกด้านหนึ่งของชินเย่เฉินจุนสร้างโล่หนักในมือของเขา ส่วนบนของโล่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนด้านล่างเป็นลิ่มสามเหลี่ยม มันสูงเกือบ2 เมตร ซึ่งเป็นเกราะป้องกันหอคอยแบบคลาสสิก เขาดูน่ากลัวขนาดยกโล่ขึ้น วิญญาณยุทธของเฉินจุนไม่เป็นที่รู้จัก แต่ดูเหมือนว่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งและพลังวิญญาณของเขา โล่ของเขาถูกฝังด้วยอัญมณีขนาดใหญ่4ชิ้น ซึ่งวิศวกรวิญญาณสามารถบอกได้ว่ามันก่อตัวเป็นแถวของโล่ของเขา โจมตี ป้องกันและเพิ่มประสิทธิภาพ การรวมกันของ3คนนี้จากสำนักประกายหยกค่อนข้างแข็งแกร่ง และนอกจากนี้ พวกเขาปกป้องเพื่อนร่วมทีมที่เหลือตามที่ปรากฏ สำนักถังก้าวไปข้างหน้าช้าลง ไม่มีใครปลดปล่อยความสามารถที่แข็งแกร่งใดๆ สวีซานสือเดินไปข้างหน้าพร้อมกับโล่เต่าเฉียนหมิงต่อหน้าเขา เมื่อเขามองไปที่โล่ของเฉินจุน เขายังกล่าวว่าในที่สุดห้าก็เจอคนที่คล้ายกัน ทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างกันไม่ถึง 30 เมตร ทางด้านสำนักประกายหยกฉินเย่กระดาบขึ้นสู่อย่างไรก็ตาม รูปแบบของสำนักถังแต่ออก ก่อนที่เธอจะฟันดาบของเธอลง 3 คนไปทางซ้าย ในขณะที่ 4 คนย้ายไปทางขวาทำให้เกิดช่องว่างในขบวนของพวกเขา ฉินเย่เย่หยุดดาบของเธอทันที และกระอักเลือดออกมาด้วยความรู้สึกไม่สบายอย่างมาก ช่องว่างที่คู่ต่อสู้ของเธอสร้างขึ้น ควรจะเป็นที่ที่ดาบของเธอลงไป ขณะที่เธอหยุด หวังตงเอ๋อใช้รถเข็นของฮั่ววูเฮาเพื่อขับเคลื่อนตัวเองขึ้นไปในอากาศ ที่ตรงกลางอากาศ ปีกผีเสื้อคู่ของผีเสื้อเทพีจรัสแสงก็เปิดออก และผีเสื้อเทวีจรัสแสงก็พุ่งตรงไปยังสำนักประกายหยกราวกับฝนดาวตกเรืองแสง ไม่เพียงเท่านั้น แต่เสียงหึงหึงก็ดังก้องเช่นกัน ริ้วของแสงสีขาวลอยขึ้นไปในอากาศ ภายใต้แสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อ และกลืนคู่ต่อสู้ของพวกเขา ต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างเหอไช่โถ ในที่สุดก็โจมตี นอกเหนือจากเหอไช่โถเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ที่เหลือนั้น เชี่ยวชาญที่สุดในการต่อสู้ระยะกลางหรือระยะประชิด แม้แต่ฮั่ววีเฮาก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น แม้ว่าเขาจะเป็นวิศวกรวิญญาณด้วย แต่เขาก็ไม่เชี่ยวชาญในการโจมตีระยะไกล เหอไช่โถค้นคว้าอาวุธวิญญาณนำวิถีเสมอมา และเขาได้เรียนรู้วิธีการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำจากระยะไกล แม้ว่าเขาไม่สามารถใช้อาวุธวิญญาณนำวิถีในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่เขาก็ยังเก่งมากในแง่ของการโจมตีระยะไกล และประเภทพื้นที่ที่กว้าง ในขณะที่การเคลื่อนไหวของสำนักถังไปทางซ้ายและขวา ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน การเคลื่อนไหวเหล่านี้ทำได้อย่างแม่นยำ ซึ่งทำให้จังหวะของสำนักประกายหยกยุ่งเหยิง เมื่อการโจมตีพื้นที่กว้างของเหอชัยโถลงไป ฉินเย่เย่ยังไม่ได้ฟันออกด้วยดาบของเธอ นอกจากนี้อาวุธวิญญาณของเหอชัยโถ และผีเสื้อเทพีจรัสแสงของหวังตงเอ๋อยังได้รับการชี้นำโดยพลังจิตตรวจจับของฮั่ววีเฮาระดับความแม่นยำเพิ่มขึ้นฮั่ววีเฮาได้ติดตามการก่อตัวของคู่ต่อสู้ของพวกเขา เหอชัยโถไม่ได้ใช้อาวุธวิญญาณที่แข็งแกร่ง มีเพียงปืนใหญ่เจาะระดับสีเท่านั้น ปืนใหญ่วิญญาณดังกล่าว ไม่สามารถสร้างการระเบิดที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ แต่พลังการเจาะทะลุของการโจมตีจากปืนใหญ่วิญญาณดังกล่าวนั้นสูงมาก พวกเขาสามารถโจมตีใครก็ได้ และโจมตีคนที่อยู่ข้างหลังพวกเขาได้ด้วยซ้ำ วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับปืนใหญ่วิญญาณ คือการหลีกเลี่ยง ตราบเท่าที่พวกเขาหลีกเลี่ยง พวกเขาไม่สามารถจะสร้างความเสียหายมากนัก เหอชัยโถยิงปืนใหญ่วิญญาณเหล่านี้ 16 กระบอก อย่างน้อยหนึ่งในนั้นตกไปที่เป้าหมาย ซึ่งเป็นที่เป้าหมาย ซึ่งเป็นศิษย์สำนักประกายหยกทุกคน และเล็งไปที่หัวของพวกเขาด้วย จุดติดต่อของพวกเขาคำนวณได้อย่างแม่นยำ โดยใช้พลังจิตตรวจจับของฮั่ววีเฮาและจะไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ปืนใหญ่ที่เหลืออีก10กระบอก มุ่งเป้าไปที่คนคนเดียว ซึ่งไม่ใช่หัวหน้าทีมหรือเสียปิง พวกเขามุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนที่สุด แต่เร็วที่สุดคือยูเฉิน ผีเสื้อเทพีรัดแสงของหวังตงเอ๋อดูเหมือนจะกลืนกินพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่มีเพียง2เป้าหมายหลัก คือเสียปิงและคาอิน ผีเสื้อเทพีจรัสแสงล้อมรอบทั้งสองด้วยเหตุผลเดียวเท่านั้น ส่งผลกระทบต่อพวกเขา จนไม่สามารถช่วยอยู่เฉินได้สำหรับ3คนที่อยู่ข้างหน้า พวกเขาไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อสำนักถังได้ แม้ว่าพวกเขาจะมีส่วนผสมวงแหวนวิญญาณที่ดี ทุกอย่างดูเหมือนจะใช้เวลานานกว่าจะเสร็จ แต่อันที่จริงทั้งหมดนี้ทำได้เร็วมาก เสียงระเบิดดังขึ้น มันดูยิ่งใหญ่ถึงขนาดเขย่าเวทีได้ ผีเสื้อเทพีรัดแสงของหวังตงเอ๋อนั้น แข็งแกร่งพอสมควร เธอเป็นจักรพรรดิวิน แต่การโจมตีของเธอไม่ถือว่ารุนแรงมาก เพราะเธอปล่อยมันออกไปในพื้นที่กว้างเกินไป อย่างไรก็ตาม พวกเขายังคงต้องป้องกันการโจมตีของเธอ แม้ว่าจะไม่ได้ดีที่สุดก็ตาม ในทางตรงกันข้าม ความสามารถในการเจาะทะลุของปืนใหญ่เจาะนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก จาก 16 คนของสำนักประกายหยก เฉินจูนผู้ที่มีโล่เป็นคนแรกที่เคลื่อนไหว เขายกโล่ขึ้นในอากาศปกคลุมตัวเอง และฉินแย่เย่กับชิงชิง เมื่อเสียงระเบิดที่ดังสนั่นดังขึ้น ทั้ง3คนก็อยู่ตามทาง แต่ไม่ได้รับอันตรายจากผีเสื้อเทพีจรัสแสง หรือปืนใหญ่เจาะแสงที่รุนแรงที่ปล่อยออกมาจากโล่ของเขา ป้องกันการโจมตีทั้งหมด เสี่ยปิงยังคงแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขาต่อไป ขณะที่เขาเคลื่อนไหว รัศมีวิญญาณครอบงำก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา ลมกระโชกแรงของควันพุ่งขึ้นในอากาศ และทำลายกระสุนปืนใหญ่เจาะที่พุ่งเข้าหาเขา หลังจากนั้นเขายังช่วยคาอินสกัดกั้นผีเสื้อเทพีจรัสแสงด้วย เขาเปิดเผยวิญญาณยุทธของเขาอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขากระโดดขึ้น และกระโดดข้ามทั้งสามข้างหน้าเขา พุ่งตรงไปยังทีมของสำนักถัง คาอินยกมือขวาของเธอขึ้นอย่างเบาๆ และเล็บยาวสีทองเข้ม5เล็บยื่นออกมา และเธอใช้เล็บข่วนกระสุนเจาะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะระบายออกเมื่อสัมผัสกับเล็บของเธอ และไม่สามารถระเบิดได้ มันกลายเป็นเศษเหล็กในทันที ส่วนผีเสื้อเทพีจรัสแสง คาอินก็ใช้เล็บของเธอทำลายมันเช่นกัน อย่างไรก็ตาม หยูเฉินไม่ได้โชคดีขนาดนั้น ในฐานะที่เป็นวิญญาณจารย์สายโจมตีว่องไว บทบาทของเขาคือการอยู่เคียงข้าง และซุ่มโจมตีคู่ต่อสู้ของเขาเมื่อมีโอกาสเกิดขึ้น มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เขาจะปลดปล่อยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา เป็นผลให้เขาติดข้างหลัง ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมของเขาพุ่งไปข้างหน้า เขาต้องการใช้เส้นทางด้านข้าง และแอบโจมตีหนึ่งในสมาธิของสำนักถัง เขาไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน แต่พร้อมที่จะโจมตีใครก็ตามที่ถูกเปิดเผยมากที่สุด อย่างไรก็ตาม กระสุนเหล็กใน 11 อัน พุ่งตรงเข้ามาหาเขาภายใต้แสงสว่างของผีเสื้อเทพีจรัสแสง ก่อนที่เขาจะมีโอกาสขยับตัวด้วยซ้ำ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับไว้เจอกันในคลิปต่อไป